โอ้ วันที่ฝนตก ถ้าวันไหนไม่ทำก็คือ แดดเปรี้ยงมากครับ พอวันไหนทำอิฐครับ ฝนตกครับ เราจะมาดูกันว่าหลังจากฝนตกแล้ว ฝนตกหยุดแล้ว อิฐผมจะยังอยู่เป็นก้อนแบบนี้ไหมนะครับ ผมหยุดนะครับ มาดูอิฐที่ผมปั้นไว้กันครับ ก็อันนี้ปั้นเมื่อวานนี้แล้วฝนตกหนักมาก ก็ประมาณนี้ครับ เห็นหน้าแกลบ ก็ยังเป็นก้อนอยู่ครับ ไขปัญหา ไขข้อ ก็ยังเป็นก้อนอยู่ ไขข้อข้องใจของหลายๆท่านครับ หรือหลายๆคน ว่าฝนตกแล้วมันจะพังไหม นี่พิสูจน์กันให้เห็นแล้วครับว่า ไม่เปื่อยนะครับ ก็ยังเป็นก้อน แค่หน้าอิฐแล้วละไหลตามน้ำนิดหน่อย แต่ก็ยังเป็นก้อนอยู่ครับ